ต่อไป อเมริกาทำหรือยังไม่รู้นะก็ก็ด้วยความที่เนี่ยความเชื่ออย่างเงี้ยความเชื่อที่ว่าต้องเรียนถึงปริญญาเอกด้วยเหรออย่างเงี้ยใช่ไหมศิลปินอ่ะ
ไม่จำเป็นหรอกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ความคิดส่วนตัวผมบอกไม่จำเป็นส่วนเกินแต่ถ้าอยู่จะเป็นอาจารย์หรือว่าอยู่จะ อยู่จะสร้างอะไรให้วงการอ่ะไม่เป็นอาจารย์ก็ได้นะแต่ถ้าอยู่จะใช้ประโยชน์จากมันจริงๆอ่ะ มันก็มีประโยชน์อยู่ก็มาก็อยู่ก็อยู่ใน คือไม่ใช่เรียนเรียน เรียนปริญญาเอกแล้วอยู่จะเก่งกว่าเพื่อนไม่ใช่
ใช่
ใช่ไหม ศิลปินแห่งชาติที่ประสบความสำเร็จไม่เรียนศิลปะก็มีอย่างเงี้ยเพราะนั้นมันมันคนละเวทีไง คนคนละเวทีมันคนละงานคนละจ็อบ ใช่ไหม คือคือบางทีพวกเราก็ ก็มักจะเข้าใจ แบบเอามามามาผสมมาเทียบกันอ่ะอย่างอย่างผมครุศิลป์อย่างเงี้ยก็มาเทียบกับจิตรกรรมเรามาเทียบกันยังไงนึกออกไหมมันเรียนคนละอย่างไง อันนี้เหมือนกันเรียนเรียนปริญญาเอกทางทางศิลปะ กับการเป็นศิลปินมันคนละอย่าง ใช่ไหม โอเคว่าเราเข้ามาเราก็ต้องคาดหวังว่ามันก็ต้องแน่นปึกมาใช่ไหมแต่พอมาเรียนแล้วไม่ใช่ว่าอยู่จะเป็นศิลปินที่พิเศษกว่าคนอื่นไม่ใช่ นะแต่สิ่งที่อยู่เรียนเราก็มีกฎกติกาของเราใช่ไหมในการที่จะเป็น พี เอช ดี ในการที่จะเป็น พี เอช ดี ก็บอกแล้ว Doctor of Philosophy ใช่ไหม แต่เป็น Philosophy ที่เกี่ยวกับการปฏิบัติ เนี่ยเพราะฉะนั้นเราทำได้ด้วยแล้วเรา เราเราเราเคาะองค์ความรู้เราเคาะปรัชญาได้ อย่างเงี้ยที่จะเอาไปทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งนะโดยโดยทางก็คือเป็นอาจารย์ นะแต่ถ้าไม่เป็นอาจารย์คือเป็นเป็นทำงานเพื่อสังคมอะไรก็แล้วแต่สาธารณศิลป์อะไรก็ว่าไปใช่ไหม ซึ่งก็มีคนทำเยอะนะที่อังกฤษก็มี อย่างเงี้ยนะครับ อ่าอันนี้เขียนว่าไงบ้าง นะในยุคแปดสิบนะครับ เอาอย่างนั้นละกันผลิตบัณฑิตที่เน้นเน้นให้มีความสามารถในการวิเคราะห์สังเคราะห์และผลิตนวัตกรรมนะนวัตกรรมอาจจะเป็นภาษาที่ดูหรูหรา พวกเรานวัตกรรมของเราอาจจะเป็น คือจริงๆตัวงานของเรามันก็เป็นนวัตกรรม หรือเปล่าเป็นผลงานเนาะ นวัตกรรมอาจจะเป็น เป็นเป็นวิธีการเป็นเทคนิคเป็นเป็นปรัชญาปรัชญาก็เป็นนวัตกรรมได้ที่เป็นที่ยอมรับลักษณะเดียวกับดุษฎีบัณฑิตในสาขาอื่นเนี่ยถึงถึงบอกไงว่า มันต้องมีจุดร่วมที่เป็นที่ยอมรับนะแล้วจุดร่วมที่ ที่ ที่ศาสตร์อื่นๆเพราะมันคือ พี เอช ดี นะ Doctor of Philosophy ใช่ไหมฮะ ก็คือการสร้างองค์ความรู้ใหม่และการการมีนวัตกรรมตัวนี้แหละ ที่ที่เป็นคำกลางๆเนี่ย นะฮะเพราะฉะนั้นเราเราเรียน ด็อกเตอร์ทางศิลปะแล้วไม่ใช่ว่าเราจะเป็นศิลปินที่ ที่ที่เก่งที่พิเศษขึ้นมานะไม่ใช่แต่จะเป็น เป็นตัวเนี่ยความสามารถในการที่จะคิดวิเคราะห์ ถ่ายทอด แล้วก็ได้องค์ความรู้ที่จะไปไปแชร์กับกับโลกได้ ชัดเจนคนอื่นเอาไปใช้ประโยชน์ได้อะไรพวกเนี้ย นั้นตรงนี้คือเป็นเป็นลักษณะร่วม ผมผมถึงพูดไงว่า เออ ตราบใดที่ยังยังไม่ยังไม่เรียนจบออกมาเนี่ยเราจะยังไม่ไม่ได้เข้าใจร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะเพราะเราก็หลงตัวเองมาแล้วก่อนที่จะจบบอกพอแล้วทำไมต้องมาเขียนอะไรเยอะแยะพอเขียนเสร็จอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ ก็ค่อยๆเข้าใจขึ้นเรื่อยๆนะฮะ แต่นี้ไม่ได้หมายความว่าอันนี้ในระดับที่ในระดับนักเรียนระดับผู้เรียนนะฮะ แต่ถ้าเป็นระดับรอซอ สออะไรขึ้นไปนะคือ คือก็ทำพวกนี้ละโดยโดยไม่ต้องเข้าเข้ามาเรียน นะก็ก็มี มีอะไรอะความเข้มข้นอยู่อยู่ในตัวโดยโดยไม่ต้องมารับปริญญาตรงนี้ ก็เป็นคนละอย่างกันไปแล้ว นะครับ ลักษณะสำคัญของงานวิจัย ที่มีการปฏิบัติเป็นฐานนะอันนี้พยายามแปล ไม่รู้จะแปลไงก็เรียก practice based มั่ง practice led มั่ง led มาจากคำว่า lead แปลว่านำนะ มีฐานหรือว่าหรือว่าปฏิบัติเป็นตัวนำนะครับ มาดูว่า อันนี้ผมเอามาจาก โซลูแวนซึ่ง โซลูแวนนี้ก็ไป เอามาจาก เอ่อ council อันนี้อีกทีหนึ่งเขาจะเรียกว่าอะไรเนาะเหมือนกระทรวง กระทรวงทบวงกรมอันใดอันหนึ่งที่ที่ต้องทำได้ตามเนี้ย ครุศาสตร์ก็เป็นครุสภานี้ก็จะเป็นสกอ อะไรทำนองนั้น นะฮะ อันนี้ก็โอเคเพราะว่า ซูลูแวนเขียนหนังสือนะเป็นนักวิชาการที่เชื่อถือได้นะครับเขาก็ไปอาจจะมีแผ่นเหมือนที่ผมมีอย่างเงี้ย ก็ไปอ้างมามันก็โอเค นะฮะ เป็นงานที่ประกอบด้วยการวิเคราะห์บริบทของการสร้างงาน เอ่อบริบทของงานสร้างสรรค์นะการสร้างงาน มีการอธิบายความเป็นลักษณะ ต้นแบบ ของผลงานคีย์ตรงนี้คือมีการอธิบาย ความเป็น ต้นแบบ ตรงนี้อาจจะยังไม่ไม่ถึงไม่ถึงขั้น องค์ความรู้ใหม่นะครับ เออดูบริบทบริบทคือส่วนที่เกี่ยวข้องอย่างที่พูดไปว่า เออ มีศิลปินท่านใดที่ทำงานในเชิงนี้บ้างนะแล้วศิลปินที่ทำมาเนี่ยมีนักวิจารณ์วิจารณ์งานกับเขายังไงไปบ้างนักวิชาการต่างๆมีความเห็นว่ายังไงยังไงก็ก็พูดไป นะพอพูดถึงบริบทรอบด้านแล้วก็มาดูว่า เออไองานที่เราทำเนี่ยมันมันดียังไง มันทำไมเป็นเป็นงานที่ คำว่าต้นแบบนี่อย่างเงี้ยมันเป็นภาษาที่แปลแล้วไม่วงเล็บไม่ได้ originality มันมีความเป็นเป็น มีคุณค่าพอของตัวมันเอง เพราะบางทีแปลต้นแบบมันก็ต้องมี มันก็มีตัวสำเร็จมันสองความหมาย นะ มีความเป็น original แล้วกันนะครับ อธิบาย มีการนำเสนอทฤษฎีและวิเคราะห์ที่เป็นฐานในการตัดสินทางวิชาการเนี่ยตัดสินได้ การที่จะตัดสินได้ มันก็ต้องมีข้างบนเนี่ยที่ว่าอันนี้ขาดไม่ได้เลยบริบทเนี่ย ต้อง ต้องรีวิว <coughs> นะ ว่าให้มีองค์ความรู้ใหม่กับวงการเนี่ยการที่จะรู้ว่ามันมีความรู้ใหม่เราก็ต้องรู้วงการ โดยเฉพาะวงการที่ ไม่ได้เป็นอะไรที่ต้องกว้างนะฮะเอาสิ่งที่เราทำอย่างที่ว่าเนี่ย ว่ามีใครทำมาแล้วบ้างก็ทำยังไงอะไรบ้างเนี่ยก็ต้องก็ต้องตามนะครับ
ก็คือเอ่อทบทวนวรรณกรรม
ทบทวนวรรณกรรมอ่ะ ใน เอ่ออย่างที่ที่ผมเรียนเมื่อกี้ว่า เอ่อวรรณกรรมอาจจะเจาะลงไปที่หนังสือ อย่างเดียวแต่คราวนี้เราอาจจะพูดถึง สภาวะด้วยก็ได้ที่มันเกิดขึ้น นะที่ อาจจะถูกบันทึกเป็นวิดีโอหรือหรือบางทีก็มันยังไม่ถูกบันทึกมันเพิ่งเกิดขึ้นเราก็ไปไล่สัมภาษณ์เองเลยอย่างเงี้ยครับ สัมภาษณ์จากตัวบุคคลเลยอย่างมีงานแสดงที่หอศิลป์โน่นนี่นี่ในตอนเนี้ยที่มันยังไม่ได้สรุปเป็นองค์ความรู้เป็นเป็นตัวหนังสือเป็นวรรณกรรมอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะจะนำมาอ้างอิงได้ก็เป็นการเซอร์เวย์เบื้องต้นของเราอย่างเงี้ยนะครับ ใกล้จะหมดละสำหรับสไลด์ช่วงนี้นะครับ เอ่อจากประสบการณ์นะครับที่ที่ทำเองมั่งดูคนอื่นทำมั่งเนี่ยก็ ก็ได้แนวทางดังนี้นะฮะโมเดลสำหรับงานงานวิจัยเชิงสร้างสรรค์ วิจัยทฤษฎี นะวิธีเริ่ม ตรงนี้คือคือที่เอ่อหลายๆท่านนะฮะ อาจจะ เข้าใจยังยังไม่ไม่ตรงทั้งหมดนะก็ก็จะบอกว่าการวิจัยคือตรงเนี้ย นะหรือที่พวกเราทำ ทำ thesis ปริญญาโทอ่าวิจัย วิจัยของพวกเราหลายคนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าคือบทที่สอง พอวิจัยเสร็จก็สร้างสรรค์ มันเลยแยกส่วนกันไปเลย ถึงถึงมาพูดกันอยู่ว่าเออมหาลัยโน้นเน้นเน้นวิจัยนะไม่ค่อยเน้นสร้างสรรค์เลยเลยแยกส่วนไป มันมันก็คือตัวนี้นี่เองนะฮะตอนนี้เราเข้าใจตรงกันว่าสร้างสรรค์ก็เป็นวิจัยโอเคนะครับ วิธีการแรกก็เออบางคนก็ อาจจะทำงานมาเยอะแล้ว อยากจะไปหาทฤษฎี ทฤษฎีเก่ามั่งทฤษฎีใหม่มั่งไปอ่านมา แล้วก็ตกผลึกเป็นวิธีหนึ่งนะที่เราทำบทที่สองโอเคเรามีโครงการ เราทำบทที่สอง literature review literature review ในระดับปริญญาเอก หรือจริงๆก็โทเลยก็ควรจะเป็นอย่างนั้น สุดท้ายผมจะใช้ต้องตกผลึกความคิดออกมา ต้องวิเคราะห์สังเคราะห์นะ การการ research ทฤษฎีไม่ใช่ไปทำถ้าจากปริญญาตรีก็ไปรวบรวมมาว่าเออคุณได้ไปอ่านมาแล้วนะสรุปนิดหน่อยก็รับได้ ปริญญาโทวิเคราะห์ดูที่ว่ามันมีอะไรยังไงบ้าง แจกแจงให้เห็นก็โอเค analysis นะแต่ในปริญญาเอกมันต้องสามารถที่จะสกัดเอาเอาแก่นของมันนะเชื่อมโยงว่า สรุปมาทั้งหมดทั้งสิ้นเราจะใช้ปรัชญาตัวไหนเนี่ยอย่างอย่างของผมใช้ nostalgia อย่างเงี้ยการหวนคำนึงถึงอดีตอะไรเงี้ยมา แล้วก็บวกกับ ปรัชญาอื่นแล้วกลายเป็นปรัชญา ของของเรา ของเราในที่นี้คือเบื้องต้นที่เราไป ไปวิเคราะห์มาแล้วดูแล้วมันน่าจะเหมาะน่าจะใช้ได้ เนี่ย mix mix match ขึ้นมานะฮะ เอออาจจะเป็น อาจจะตกผลึก เป็นความคิดใหม่ แล้วค่อยเอาไป apply หรือว่าเป็นเซตของความรู้ที่ที่แค่วิเคราะห์ก็ได้ แล้วก็นำมา apply กับการ สร้างสรรค์ นะ คือแก่นของมันจะอยู่ที่ตรงนี้แหละว่าเราทำอ่านเยอะๆๆปุ๊บก็มา ทำให้มันเล็กลงว่าเราจะเอา เอาทฤษฎีตัวไหนปรัชญาตัวไหน โดยรอบด้านมาใช้นะ ถ้าเป็นในระดับปริญญาตรี ส่วนใหญ่แล้วก็ อาจจะหยิบมาทำเลยใช่ไหมไปเจอบทความบทความหนึ่ง หรือไปได้แรงบันดาลใจจากที่หนึ่งจากศิลปินคนหนึ่ง จากสภาวะหนึ่งแล้วก็เอามาทำ apply ปุ๊บเลย ปริญญาโทอาจจะหาเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงก็เอามา apply เหมือนกัน แต่ปริญญาเอกมันต้องเข้มข้นขึ้น เข้มข้นไม่พอก็ต้องไปดูว่าดูที่มีใครทำอะไรทำนองนี้ไว้แล้วบ้าง แล้วที่เขาทำมันเป็นยังไง มันมีช่องว่างยังไง แล้วก็ เอามาทำนะครับ อันนี้คือ คือในในส่วนนี้ แล้วพอลงมือทำปุ๊บก็สร้างสรรค์ก็ก็จดบันทึก จดบันทึก fact ที่เกิดขึ้น ความจริงที่เกิดขึ้นไว้ข้างบน ข้างล่างก็เขียนความคิดของเราว่ามันมันอะไรยังไงบ้างทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราก็จะเป็นข้อมูลเต็มเลยนะเหมือนดาวินชีที่โน้ตในสมุดโน้ตของดาวินชีของศิลปินคนอื่นๆนะฮะ <coughs> พอเราได้ กองหนึ่งของสมุดสเก็ตสมุดบันทึก นะถ้าใครทำ จัดการบนคอมพิวเตอร์ก็เห็นเป็นตารางเป็นอะไรอย่างดีเลยแล้วก็สังเคราะห์ สิ่งนั้นออกมานะในในการวิเคราะห์นี้ก็ลองเปรียบเทียบดูว่าเออมันเชื่อมโยงกับทฤษฎีตรงนั้นยังไงเนี่ยไอ้ที่ขณะที่เราทำทำเนี่ย เราสะท้อน เราจดบันทึกสิ่งที่ทำ จดบันทึกสิ่งที่ทำปุ๊บดูที่ว่ามันไปสอดคล้องกับทฤษฎีอะไร เราก็อ้างถึงอ้างถึงปุ๊บ เนี่ยก็เอาส่วนนั้นมา มาวิเคราะห์สังเคราะห์ร่วมกับตัวตัวทฤษฎีกับตัวสภาวะการที่มันเกิดขึ้น เราก็จะได้ ได้ทฤษฎีแนวคิดหรือองค์ความรู้ใหม่ นะตีตีว่าใหม่ไว้ก่อนนะ นะที่เกี่ยวกับงานสร้างสรรค์ของเรานะครับอันนี้คือ โมเดลแรกนะ มีมีใครทำโมเดลนี้มั้ย มีใครทำนี้มั้ย ไม่มีนะ
ก็ก็ก็มีค่ะ อืมยังไงดีคะ
ในในที่นี้อันนี้ถือว่าเริ่มทำหรือยังฮะยังยัง
อืม เริ่มทำจริงๆคือเดือนเอ่อปีหน้าค่ะแต่ตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงแห่งการเตรียม
ครับ
ซึ่งก็ถามว่ามีโมเดลนี้ผสมอยู่ด้วยไหมก็มีโมเดลนี้ผสมอยู่ด้วยค่ะ
ก็จะทำประมาณนี้
ค่ะยังยังมีโมเดลนี้ผสมอยู่ด้วย
ฮะฮะ อันนี้เป็นโมเดลแรกนะครับ โมเดลที่สองก็ ก็แค่สลับแค่นั้นเองเนาะ โมเดลนี้อาจจะ ถูกใจมากกว่า สร้างสรรค์เลย นะเข้าสตูดิโอเลยตอนที่ผมไปอังกฤษก็จับโยนเข้าสตูดิโอเลยเหมือนกัน อาจารย์ก็หายไปบอกเออให้อยู่ settle down ก่อน อยู่อยู่ไปก่อนยังยังไม่มาคุยยังไม่อะไร ดูไปจัดแจงอะไรยังไงชีวิตไปเขียนรูปไปเนี่ยของผมก็เริ่มโมเดลนี่แหละ แต่ก่อนจะเริ่มนี้อยู่เมืองไทยก็อ่านหนังสือมาเยอะแล้วล่ะพูดถึง
ใช่ใช่ค่ะ
อ่านเยอะอะไรต่ออะไรล่ะ แต่ว่าโอเคเนี่ย นะสร้างสรรค์ไปจดบันทึก แล้วดูที่ว่าไอ้ที่ทำทำนี่เกิดอะไรขึ้น แล้วก็อย่างที่บอกว่า เรานึกถึงทฤษฎีนึกถึงปรัชญานึกถึง นึกถึงใครได้บ้างนะเราคงเรียนทฤษฎีมาเยอะแล้วคงคงฟังมาเยอะอ่านมาเยอะอย่างเงี้ย ขณะที่ทำทำก็คงนึกออกมั้ง นึกถึงบทบทกวีก็ได้นึกถึงอะไรที่มันไม่เกี่ยวข้องเลยก็ได้นึกถึงนักวิทยาศาสตร์นึกถึง นักดนตรีหรืออะไรได้หมดที่มัน ที่มันพึงจะเกี่ยวข้องนะฮะ เสร็จแล้วเราก็ ก็ไปศึกษาสิ่งที่เราบันทึกได้ จากสตูดิโอ ศึกษาอีกทีหนึ่ง เนี่ย ศึกษาเสร็จปุ๊บอันนี้ผมค่อนข้างสายตรง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะได้หมดก็เอาวิเคราะห์สรุปได้ทฤษฎีใหม่เหมือนกันนะฮะ อันนี้คือเส้นตรงนะง่ายนะเปิบเปิบเปิบเสร็จจบละ <laughs> นะแต่ในความเป็นจริงก็คืออ่ะพอท่านทำเสร็จไปอ่านมาปุ๊บเฮ้ยอ่านปุ๊บได้ใหม่เอาไปลองทำอีก นะลองทำ ทำเสร็จเอาได้ใหม่เอามาหาใหม่อีกมันจะวนอยู่อย่างนี้ก่อนนะส่วนใหญ่ก็จะวนอยู่ตรงนี้แหละ พอถ้าได้ไปเรื่อยมันก็จะจบเร็วไปหน่อย <laughs> ไม่ไม่สะใจ เนี่ยอย่างนี้ก็อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็ research ไปทำ ทำแล้วเจอใหม่ก็กลับมาอ่านใหม่เนี่ยชีวิต ในที่อันนี้ก็คงทำนองนี้แหละ ชีวิตตอนเรียนปริญญาเอกนี่ก็จะอยู่ในสตูดิโออยู่พักหนึ่ง นะสักสมมติก็แล้วแต่อาจจะอยู่ สองสาม อาทิตย์คือตามตามอัธยาศัยมันไม่ได้มีวิชา coursework อะไรเยอะที่อังกฤษไม่ไม่เยอะมันไม่มีเลย
ไม่มีเลยค่ะ
แล้วแต่ใครจะใคร่ไปเรียนอะไรก็ตามสบายนะ แต่ก็เรียนมาตั้งห้าปีผมผมเรียนเยอะกว่าอาจารย์ ฉลาดน้อย <laughs> เต็มที่นะ ก็อยู่ในสตูดิโอทำไปก็จดไปนี่แหละโอ้ได้ประเด็นนี้เข้าห้องสมุดอ่าน อ่านอ่านอ่านแล้วหนังสือแต่เล่มอย่างที่บอกอ่านปุ๊บก็จะมีท้ายเล่มอีกก็ไปอ่านต่อ เนี่ยก็จะเป็นอย่างนั้นได้ปุ๊บก็เข้าสตูดิโอใหม่ก็ทำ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  มันอาจจะมีแบบผิดทั้งชุดอ่าคือไม่ถูกใจ หรือทำใหม่ เริ่มใหม่อย่างเงี้ย มันเออมันควรจะเป็นลักษณะนี้นะถ้าใครทำนิ่งตั้งแต่แรกแล้วจบนี่ น่าจะเรียกว่า จะว่าเก่งก็ได้แต่แต่ก็น่าเสียดาย น่าเสียดายเพราะว่า เอออย่างที่ว่าถ้าคุณต้องการที่จะทำผลิตผลงานชั้นเลิศก็ไม่ต้องมานี่ก็ได้ นะการที่มาเรียนเพราะว่าเราต้องการ ความคิดใหม่ที่มันท้าทายมีคนมา challenge เราท้าทายเราหรือเราท้าทายตัวเองก็ต้องเปิดเปิดโอกาสนะส่วนดีกรีที่ว่าจะ ให้มันท้าทายหลุดโลกใหม่หมดเลยหรือว่าจะเอาแค่เป็นบางส่วน สิบ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนนะฮะ ตอนเรียนปริญญาโทนะที่ออสเตรเลียมีวิชาแรก ชื่อว่า Open Research ก็บอก ห้ามห้ามทำในสิ่งที่เคยทำมานี่โครงสร้างที่ไม่รู้ที่ เป็นเหมือนกันทั่วหรือเปล่านะแต่ที่ผมเรียนก็เป็นมีวิชาหนึ่งชื่อนี้ Open Research ถ้าอยู่ทำ paint มา ให้อยู่ทำอย่างอื่น อย่างนั้นเลยแบบ explore ก็บอกว่าถ้าอยู่ทำสิ่งเดิมไม่รู้จะมานี่ทำไม anyway ใช่ไหมอยู่ก็อยู่บ้านทำไป แต่พอทำเสร็จเทอมหนึ่งปุ๊บเทอมสองค่อยมาว่ากันใหม่ว่าไอ้ทำทำมาอยู่จะ ทำต่อหรือกลับมาทำมันเดิมดีกว่าอย่างเงี้ย ซึ่งซึ่งก็ได้ทั้งคู่อย่างนี้นะครับ ก็ก็ควรจะมีการ ทดลองใช่ไหมก็ก็วนไปวนมาอย่างนี้แหละนะฮะ เยอะๆพอสมควรจนจนชัวร์ ชัวร์แล้วก็ค่อยมา มาสรุปเป็นเป็นทฤษฎีแนวคิดใหม่นะครับ บางทีก็จะมียาวจากนี้อีกพอได้ทฤษฎีใหม่แล้วเอาลองเอาไปทดลองใช้อีกอย่างนั้นก็จะมี ที่ครุศาสตร์นี้ก็จะมักจะออกแนวนี้พอได้ปุ๊บเอาไปทดลองก่อนทดลองเสร็จก็กลับมาแก้ใหม่อีกอะไรเงี้ย นะฮะ เอ่อทั้งสองโมเดลอาจเกิดขึ้นควบคู่กันไปสลับไปสลับมาอย่างที่ว่านะแต่ใน ในชีวิตในการเรียนทำงานสตูดิโอเนี่ยมันก็จะ เอ่อตัว พี เอช ดี เนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะ ครับอาจารย์มีเสริมไหมครับในภาคทฤษฎี
ก็จะว่าไปแล้วของของทางมอที่พยายามให้นักศึกษาทำก็เป็นลักษณะแบบสองโมเดลเนี้ยค่ะก็คือว่าให้ทำควบคู่กันไปเลยก็คือว่าอ่าอ่านหนังสือด้วยปฏิบัติด้วยปฏิบัติด้วยอ่านหนังสือด้วยสลับกันไปสลับกันมาในช่วงแรกๆนะคะเพื่อให้เขาเหมือนกับว่าหาหาให้เจอก่อน
ครับ อ่า
ที่ที่เนี่ยนะคะแต่พอหลังจากนี้ไปแล้วเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงหลังจากที่ขึ้นมาปีสองแล้วนี่ยังไม่รู้ว่าจะจะจะยังไงแต่ว่าช่วงแรกอะค่ะไม่ให้ตัดอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นโอ้ทำงานปฏิบัติหมดเลยเลยไม่ได้อ่านหนังสือให้ทำควบคู่กันไป
ครับ ครับ ครับ
แต่ส่วนใหญ่ผมว่าเริ่มมาจากงานสร้างสรรค์เลยนะฮะเพราะว่า
ครับ
แต่ละคนเขาก็มีงานของเขาอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
อ่า
เออเขาทำงานสร้างสรรค์ของเขามาอยู่แล้ว แล้วก็เขาก็เอาชุดงานสร้างสรรค์ มาเสนอตอนสอบเข้าใช่ไหมครับ
ครับ
มันก็เหมือนกับพัฒนากำลังพัฒนางานที่เคยกำลังทำอยู่อะ
อ่า แล้วแล้วจากที่ เราก็เพิ่งเทอมแรกเนาะ
ใช่เพิ่งเริ่มแรก
เทอมเทอมแรกใหม่ๆจากที่วิเคราะห์งานตัวเองแล้วก็ที่อ่าน อ่านหนังสือควบคู่ไปด้วยเนี่ยตอนนี้ ได้ได้วิธีคิดได้อะไรขึ้นมาเกิดเกิดผลยังไงบ้างหรือยังครับ
เกิดผลเกิดผลเกิด
เกิดผลไหมคะ
เกิดยัง
เกิด
เกิดเกิดเกิดผลยังไงบ้าง
เกิดนะเกิดนะ
เกิดเกิดผลในแง่ ในแง่ของการ รู้จัก เชื่อมโยง แนวความคิดต่างๆมา
อ่า
มาที่ตัวเรามากขึ้น หมายถึงว่าคือคือเริ่มหาข้อมูลมากขึ้นนะครับอาจารย์พูดง่าย
วิธีหาข้อมูลนี่หาหายังไง
อืม
ๆผม
วิธีตั้งต้น อันนี้ต้องพักไหมครับ
อ่าคือผมจะ
ต้องต้องพักไหม
อ๋อไม่ไม่ไม่ต้องค่ะ
แล้วแต่ตามสะดวกครับ
คือผมจะเริ่มต้นจากประเด็นที่ผมสนใจก่อนแล้วก็ อย่างแรกคือ search ในเน็ตครับว่า
ครับ
มันมีเอกสารในรูปแบบไหนบ้างที่มัน
อ่า
ที่มันใกล้เคียงกับสิ่งที่เราสนใจ นี้พอพอหาไปเรื่อยๆมันก็จะแตกยอดไปเรื่อย
อ่า
อย่างง่ายๆสุดอย่างที่อาจารย์บอกคือใน Wikipedia
อ่า
คือในใน Wikipedia มันมีส่วนเป็น reference ข้างล่างใช่ไหม
ครับ
ซึ่งซึ่ง บางทีมันก็เป็นบทความออนไลน์บางทีก็เป็น อ่าเป็น textbook จริงๆ แล้วก็ผมก็หาโหลด ขโมยโหลดเอา
ครับ
เพราะว่ามันเร็วสุดซึ่งตอนนี้เป็น textbook ภาษาอังกฤษซึ่งถ้ามันมันยังไม่มีขายในเมืองไทย
ครับ
ผมก็จะ โหลดเอาแบบโหลด โหลดหนังทั้งหมดทั้งหมดเลย
ครับ
แล้วก็แล้วก็ หาในเล่มนั้นนะครับว่ามันมีบางตอนที่มันตรงกับที่เราสนใจหรือเปล่าหรือว่า
อ่า
มันมีความเกี่ยวพันกับสิ่งที่เราทำอยู่ ก็ก็จะเลือกอ่าน เหมือนเป็นลักษณะบทความมากกว่า
อ่า
เป็นบทบทไป
แต่จุดจุดตั้งต้นก็คือคือการวิเคราะห์งานตัวเอง
ใช่ใช่
ที่ที่ทำอยู่ใช่ไหมซึ่งซึ่งส่วนใหญ่ก็คงมีฐานมาจากปอโท
ครับผม
นะ
อืม
ปอโทก็ก็น่าจะวิเคราะห์มาพอสมควร นะครับ ตอนนี้ก็อาจจะ อาจจะทำอยู่แล้วนะฮะว่า จุดตั้งต้นก็ลอง ลองนั่ง นั่งคุยกับงานตัวเองให้ให้มากๆขึ้นหรือว่า หรือว่า คิดคำนึงในสิ่งที่ตัวเองทำแล้วก็จับมาเป็น keyword สั้นๆสักเซตเซตหนึ่งอาจจะเซตใหญ่ๆอย่างเงี้ย ว่างานเรามันมีมิติเกี่ยวกับอะไรบ้าง แล้วก็เอาตรงนั้นน่ะเป็นเป็นเป็นจุดที่จะนำไปสู่ ไปสู่การค้นคว้านะซึ่งซึ่งแต่ละคนก็คงทำอยู่แล้ว โดยประมาณนะครับผมลองคร่าวๆดูว่าสิ่งที่มันน่าจะเกี่ยวข้องก็อย่างเช่น ในศิลปะ ลองลองช่วยคิดตามนะครับว่าไม่รู้จะจะ cover หรือเปล่า มันก็มีฟอร์มกับ content ก็คือมีมีรูป ในรูปแบบกับเนื้อหา นะ ในรูปแบบนี้ก็จะมี มีเรื่องของเทคนิคเข้าไปด้วยเทคนิคการสร้างงาน รูปแบบงาน abstract semi abstract เป็น mix เป็น mix media เป็น installation เป็นอะไรอันนี้ในเชิงในเชิงเทคนิครูปแบบ เนี่ย keyword พวกนี้ถ้ามันเกี่ยวกับงานเรามันก็จำเป็นที่จะต้องไปค้น ที่มันเป็นเชิงลึกขึ้นเรื่อยๆนะฮะว่าเทคนิคที่เราทำ แล้วสิ่งที่พ่วงมาก็คือที่ว่า content นี่ก็คือในเชิงเนื้อหา ก็ไปดูที่ว่ามีใครทำอะไรทำนองนี้บ้างแล้ว เกี่ยวกับงานเนื้อหาลักษณะเนี้ย นะก็ก็ search ไป ส่วนหนึ่งที่ที่มาคู่กับตัว content ที่เป็นเป็น narrative ก็คือตัวปรัชญาอย่างเงี้ยว่าปรัชญาที่เกี่ยวข้องมีอะไรบ้างก็ก็คือดูเยอะๆลอง search search เข้าไปอย่างเช่นที่ว่ามีเรื่อง เอ่อ อะไรนะ mythology ไอ้ที่พ่วงมากับ mythology มันมีอะไรอีก เนี่ยอย่างผมมี nostalgia มีมีอะไรที่พ่วงมา nostalgia แล้วนอกจากที่มันเกี่ยวข้องกับของเราโดยตรงแล้วมันมีคู่ตรงข้ามไหม อย่างเงี้ยอย่างเช่น ผมทำงานเกี่ยวกับชนบท ผมก็จะดูดูที่ว่าเอาในเมืองเป็นไงมั่งอย่างเงี้ย เนี่ยลองลองดูควบคู่กันไปสิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับเราโดยตรงแล้วสิ่งที่มันที่อยู่ อยู่ฝั่งตรงข้าม การที่เรามี เข้าใจสิ่งที่ตรงข้ามมันก็ยิ่งทำให้เรากระจ่างใช่ไหมหรือบางทีเราเห็นสิ่งตรงข้ามเดียวเรายังกระจ่างเองเลยโดยโดยยังไม่ต้องมาดูของเราเยอะใช่ไหม พอดูเนี่ยอ๋อรู้ละ ว่างานเราสวยอย่างเงี้ยเพราะงานนี้มันน่าเกลียด <laughs> อันนี้อันนี้ยกตัวอย่างแบบเล่นๆนะใช่ไหม พอเห็นความเป็นเมืองปุ๊บ โอ้เมืองวุ่นวาย ชนบทตรงข้ามแน่นอนก็คง peaceful อะไรทำนองเนี้ยนะฮะ อันที่สาม ที่จะแถมเข้ามาก็คือบริบท นะเมื่อกี้มี form content อีกหนึ่งก็คือบริบทบริบทโดยรอบในสิ่งที่มันเกี่ยวข้อง เอ่อสองอย่างแรกเมื่อกี้มันก็จะเกี่ยวข้องกับตัวงานศิลปะโดยตรงแต่ตัวบริบทเนี่ยมันมันเป็นส่วนอื่นที่มากระทบอาจจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรม ด้วยเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะหลายๆอย่าง ที่ที่มันอาจจะพึงที่จะเกี่ยวข้อง อย่างเงี้ยนะครับพอเราจบได้พวกนี้ปุ๊บเนี่ยพวกนี้ เป็นสิ่งที่เราจะเปิดประตูให้เราไปไป search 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 อะนะฮะ ในเชิงปฏิบัติ ทุกคนก็แน่นปึกอยู่แล้วนะ ทีนี้จุดใหญ่มันก็น่าจะเป็นความคิดแล้วตอนนี้แล้วความคิดมันได้จากไหนก็ได้จาก จากสิ่งเหล่านี้นี่แหละ นะพูดไปพูดมามันก็ไม่พ้นที่จะต้องไปไป research ตัวนี้ นะแต่เป็นการ research ที่ไม่รู้สึก painful ไม่ไม่เจ็บปวดเพราะว่ามัน เราเรา search เพื่อที่จะพัฒนางานเราความความเคลียร์ในงานเรา นะโดยโดยที่พวก ทฤษฎีใหม่อะไรต่างๆเหล่านี้อันนี้ ให้ให้เห็นอยู่ไกลๆ อันนี้พูดให้เห็นตอนจบเฉยๆนะฮะเพราะนั้นก็ยังไม่ต้องไปกังวลมากนะเอาแค่ ทำพวกนี้ให้ให้ปรากฏให้เห็นบริบทรอบด้าน แล้วก็ทฤษฎีอะไรที่มันเกี่ยวข้อง ต่างๆเนี่ยแล้ว สุดท้ายตรงตรงนี้มันจะออกออกมาเองนะครับ โอเคอันนี้ก็ก็หมดสไลด์ชุดนี้ เออ จะต่ออีกชุดหนึ่งเลยหรือว่าจะ discuss อย่างอื่นก่อน เอาพักสักหน่อยแล้วกันนะสัก ห้านาที
อ๋อได้ครับ
ครับ